สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดวงของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ เช้าวันอาทิตย์วันนี้อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะนะเซนซิทีฟง่ายนะคะ อาจจะเกิดความน้อยความน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ หรือราชินีพระจันทร์อาจจะมีในเรื่องของความฝันที่ค่อนข้างจะแปลกๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะนะเรียกว่าเช้าวันอาทิตย์วันนี้แต่งตัวให้สวยให้ดูดีนะคะ จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับตัวเองด้วยนะคะ ราชินีดาบก็มานะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรือว่าให้ต้องลงมือทำนะคะ ราชินีดาบชาววันอาทิตย์บางครั้งเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยจะไว้วางใจใครนะคะ ถ้ามีลูกน้องถึงจะมอบหมายงานให้กับลูกน้อง แต่ตัวเองก็ยังต้องตามลงไปดูหรือว่าตามตามลงไปทำเองด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ราชินีดาบนะคะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะ บุกลุยสู้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาตรงๆผงผางนะคะ บางครั้งพูดจามะนาวไม่มีน้ำด้วยนะคะหนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสมีช่องทางมีรู้ทางมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ การงานนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์การงานมั่นคงดีนะคะ วันนี้ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของไอเดียเข้ามาใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามานะคะ ส่วนการค้าขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การเงินมีโชคเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ หรือใครที่เรียกว่ารอเงินก้อนใหญ่นะ วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ มีดวงของการได้พบรักนะคะ พบรักเพศเดียวกันค่ะถ้าในเรื่องของสุขภาพชาววันอาทิตย์วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ ดูเหมือนคุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกายนะคะนะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ เป็นเป็นไตไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบวันนี้อย่าอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์สิบถ้วยสิบถ้วยความสำเร็จความสมหวังการได้รับข่าวดีนะคะโอกาสดีๆเข้ามาใครที่รอคอยในเรื่องของการเซ็นเอกสารการต่อสัญญาคุณจะประสบผลสำเร็จหรือสิบถ้วยนะคะมีดวงของการที่แบบได้เดินทางนะคะไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนพาครอบครัวพาคนรักนะคะไปทานข้าวนอกบ้านก็ได้ด้วยนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสองมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ Judgment นะ Judgment เนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะทุกๆการกระทำนะคะนะเรียกว่าจะส่งผลให้กับตัวเองนะคะ Judgment ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำดีหลุดพ้นรอดพ้นนะคะนะถ้าทำผิดทำไม่ดีต้องรับผลกรรมนะคะรวมถึงไพ่ใบนี้นะคะปาฏิหาริย์มักจะเกิดขึ้นได้เสมอเช่นกันนะแต่ไพ่ใบนี้คาดเดาเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยจะได้นะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะสองเหรียญช่วงนี้ประคับประคองไปก่อนนะคะในเรื่องของสถานการณ์นะคะในเรื่องของการงานสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าอาจจะมีบ้างความเหนื่อยความเบื่อความเซ็งนะคะหรือใครที่รองานอยู่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะรวมถึงนะคะไพ่ Wheel of Fortune นะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะเรียนรู้พัฒนานะคะศักยภาพความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาต้องทันต่อเหตุการณ์นะคะในช่วงนี้ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหรือว่าในโลกออนไลน์นั่นเองนะคะและ Wheel of Fortune เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะนะในเรื่องของการเงินนะคะชาววันจันทร์นะสองเหรียญสองเหรียญจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะนะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับโรงรับจำนำนั่นเองนะคะการเงินโชคลาภลอยมีนะคะแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ รวมถึงการเงินช่วงนี้ก็ต้องประคับประคองกันนิดนึงนะคะแต่ชาววันจันทร์นะการเงินเอาตัวรอดได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันนะคะส่วนคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจค่ะสุขภาพชาววันจันทร์วันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของวิงเวียนศีรษะการเดินการทรงตัวข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะแปดถ้วยแปดถ้วยช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะบางคนทำงานเข้ากะนะคะบางคนเดินทางช่วงกลางคืนช่วงเช้ามืดหรือว่าบางคนค้าขายอาหารโต้รุ่งนั่นเองนะคะและไพ่แปดถ้วยนะคะนะชาววันจันทร์มีดวงของการเดินทางนะคะนะเดินทางออกต่างจังหวัดเดินทางออกนอกสถานที่นะคะนะเดินทางช่วงเช้าช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขศูนย์มีเลขสองและเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารนะคะ คิงดาบนะ คิงดาบนี่ต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะ ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งไม้เท้าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีไอเดียใหม่เข้ามา มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา มีความคิดริเริ่มนะคะ หนึ่งไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนคุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ รวมถึงหนึ่งไม้เท้าการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ความคิดความฝันความหวังสิ่งต่างๆ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย วันนี้การงานค่อนข้างจะยุ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจัดเรียงลำดับขั้นตอนความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีด้วยนะคะ และไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยบางครั้งนะคะ คุณมัวแต่ฝันอยู่นะอย่าไม่ได้นะคะ คุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ ความฝันของคุณจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการค้าการขายนะคะ เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ การเงินชาววันอังคารหมอฟ้ามองว่าการเงินหาเงินเก่งนะคะ ไม่ติดขัดนะคะ เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้น แต่ชาววันอังคารบางครั้งใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะ บางคนการเงินวันนี้จะหมดไปกับอาหารของกินครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะก็เรียกว่าความรักช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่ต่างคนต่างก็มีหน้าที่การงานของกันและกันนั่นเองนะคะ ทำให้ความรักอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะ คบซ้อนคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะ คุยไปเรื่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันอังคารอาจจะมีบ้างปวดปวดเมื่อยๆนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร Magician นะคะ Magician หมายถึงการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้ภาษานะคะ รวมถึงไพ่ Magician เนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ เรียกว่าคุณสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้นะคะ แต่บางครั้งในเรื่องของคำพูดชาววันอังคารต้อง soft ลงนิดนึงนะคะเรียกว่าในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ เราไม่ใช้ในเรื่องของพละกำลังหรือว่าอารมณ์หรือว่าคำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ ให้ใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วสถานการณ์สิ่งต่างๆคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขดูเหมือนจะเยอะนะคะ ลองดูสักตัวหนึ่งนะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือตัวเลขจากหมอดู ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขหนึ่ง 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 และเลขเจ็ดนะคะ สำหรับชาววันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธหกไม้เท้านะคะหกไม้เท้านี่ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ การงานไปได้เรื่อยๆนะคะ สถานการณ์วันนี้นะคะหกไม้เท้าหมายถึงโอกาสดีๆ การได้รับข่าวดีนะคะ ชัยชนะอยู่ไม่ไกลนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ ใจใหญ่สายเปย์นะคะ นักลงทุนกล้าได้กล้าเสียนะคะ อัศวินเหรียญบ่งบอกในเรื่องของโชคลาภด้วยนะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ อัศวินดาบก็มานะคะ วันนี้อัศวินดาบนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทางแบบเร่งรีบแข่งขันกับเวลาทำอะไรดูลุกลี้ลุกลนนะคะ ชาววันพุธวันนี้นะคะ เพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนิดนึงนะ แล้วใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วนะคะ เดี๋ยวอุบัติเหตุใบเสร็จใบสั่งอาจจะตามเข้ามาได้นะคะ การงานมั่นคงดีนะคะนะ การค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ การเงินหาเงินเก่งนะคะ หาเงินได้นะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ แต่บางครั้งชาววันพุธใช้เงินไม่ค่อยคิดนะคะ รอบคอบนิดนึงส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการปะทะกัน การมีปัญหากันในเรื่องของคำพูด หรืออาจจะมีในเรื่องของคำพูดที่แบบความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะนะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าวันนี้โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะราชินีดาบนะคะ เรียกว่าต้องเข้มแข็งต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะ ชาววันพุธนะคะ เรียกว่าไม่ว่าวันนี้จะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ คุณพร้อมนะ คุณพร้อมที่จะตั้งรับนะคะ คุณพร้อมที่จะเจอเจอทุกเหตุการณ์เลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ต้องตั้งรับด้วยสติปัญญานะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขหนึ่ง มีเลขหก มีเลขหก และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันพุธนะคะเอ๊ะ ทำไมวันนี้ดูเหมือนจะมีแต่เลขเบิ้ลๆนะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะนะ พูดคุยติดต่อเจรจาการงานค่อนข้างจะโดดเด่นมั่นคงนะคะ วันนี้จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ สิ่งดีๆมาให้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะนะ เรียกว่าจะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ สามไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานตั้งบูธ งานอีเวนต์นะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่าสำเร็จลุล่วงนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี Temperance มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ Temperance นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น การได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอในเรื่องของการงาน การเรียน การบรรจุงาน การสอบแข่งขัน คุณมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ การค้าการขายคุณมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะนะ เพราะฉะนั้นการค้าการขายวันนี้นะคะ เรียกว่ายังมียังมีลูกค้านะคะ แวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอดอยู่ตลอดนะคะ หรือใครที่กำลังมองในเรื่องของการอยากจะหารายได้เสริม อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะ รวมถึงวันนี้นะ Temperance อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาการเซ็นการต่อสัญญาเอกสารสิ่งต่างๆ ดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพฤหัสการเงินนี้ไม่ติดขัดนะคะ แต่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันนะ บางคนนี่การเงินจะได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ รักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่าต่างคนต่างก็มีภาระมีหน้าที่นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนคบมีคนคุยนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเลือกนะ เอ๊ะ จะรักพี่ เรียกว่าตัวเลือกนะคะนะ อาจจะมีสองตัวเลือก อาจจะแบบรักพี่เสียดายน้องนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของวิงเวียนศีรษะนะคะนะ แล้วก็การเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชาด้วยนะคะ วันนี้ชาววันพฤหัสทานน้ำเยอะๆนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสคิงเหรียญ คิงเหรียญจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อ หรือคิงเหรียญจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง มีเลขสาม และเลขสี่นะคะ หรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์เอกสารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันศุกร์นะ ชาววันศุกร์นี่ strength เลยนะ strength นี่แข็งแกร่งเข้มแข็งบุกลุยสู้ควบคุมดูแล control จัดการนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆ สเต strength นะคะ วันนี้คุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความใจดีนะคะนะ ความใจเย็นนะคะ ความสุขุมนะคะ หรืออาจจะต้องมีในเรื่องของสติปัญญาไหวพริบในการคิดในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ The Emperor นะคะ จะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตคนมียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีบารมีนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้น บางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเข้ามาด้วยนะคะนะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ห้ามไม่เท้าการงานวันนี้ค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีบ้างการเกี่ยงงานกัน การโยนงานกัน ความไม่เข้าใจกัน ทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะ แล้วห้ามไม่เท้านะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมปัญหามันย่อมเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะคะ หนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยให้กันนะคะ การงานจึงจะสำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ชาววันศุกร์บางครั้งไม่ชอบทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ คุณชอบที่จะทำงานคนเดียวมากกว่านะคะ คุณรู้สึกว่าคุณทำงานคนเดียวแล้วมันจะออกมาดีอะนะ แต่บางครั้งเราต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันศุกร์การเงินนี่หาเงินเก่งนะคะนะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักนะคะ เรียกว่าต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าบางคู่บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ใครที่อยู่ด้วยกันวันนี้พูดคุยอะไรกันไม่ค่อยเข้าหูนะ ดูขัดแย้งกันไปหมดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าสเตนนะ single mom คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ วันนี้โสดสนิทค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันศุกร์นะคะ เอ่อ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูก ปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง นิ้วล็อกนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ The Star ความฝันความหวังสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่าดวงค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีแผนมีแผนนะ อยากจะเดินทางไปพักผ่อนนะคะ ไปตามป่าเขานะคะ ไปในสถานที่ใกล้น้ำนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขเจ็ด มีเลขแปด มีเลขสี่ และเลขห้านะคะ สำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ สิบเหรียญนะ สิบเหรียญดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเงินก้อนใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ ชาววันเสาร์ดวงมักจะมีผู้ใหญ่นะคะนะ หรือว่าหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือนะคะ สองถ้วยนะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ สิ่งดีๆมาให้จะได้รับข่าวดีนะคะ สามถ้วยเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะนะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้ราบรื่นดีสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หรืออาจจะมีในเรื่องของการ การเซ็นสัญญามีข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้นะคะ เรียกว่าการค้าขายนี้ใครที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเอง ออเดอร์จะเยอะ ออเดอร์จะปังนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ แต่ชาววันเสาร์นี้ภาษีสังคมเยอะนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานนะคะ งานพบปะเลี้ยงรุ่นนะคะ แต่ก็เรียกว่าเอาตัวรอดได้นะในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่การเงินตึงๆมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนในครอบครัวนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขสุขสันต์กันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะอาจจะมีในเรื่องของการได้รับข่าวดีมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณมีดวงของการได้พบรักหรือว่ามีโอกาสที่จะสละโสดนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ ไพ่ The Sun นะ The Sun หมายถึงความสำเร็จความสมหวังนะคะ โอกาสสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเด็ก ตัวเลขจากกุมาร ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลขเก้า มีเลขศูนย์ มีเลขสอง และเลขสามนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ